ลูกนี้ที่ประมูลได้ก็จะให้มาตัดเองกับไม้กับมือเลยค่ะแล้วมาเจอกันที่สวนป้าต้อยลุงหมูนะคะมาตัดกับไม้กับมือตัวเองเลยค่ะ
ปักหมุดกันที่นนทบุรีคุณผู้ชมใครเป็นคอทุเรียนใครในใจมีแต่ทุเรียนจะเยียวยาทุกอย่าง ต้องข่าวนี้คุณผู้ชมที่สุดเพราะว่าทุเรียนก้านยาวสวนป้าต้อยนะแพงที่สุดในโลกพี่ขออ่านเป็นภาษาแบบว่า
ค่ะ อย่าเลยคะ
เขาอ่านกันเนาะ
เอาเลยค่ะ
นนทบุรี the king of durian 2019
Oh my god
งานนี้ต้องมีเลยคือน้องเอ้ยทุเรียนเนี่ยซื้อบ้านได้หลังนึงเลย
ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่ดอย
ฟังดีๆนะ
ฟังดีๆพร้อมแล้ว
1,500,000 บาทฟังไม่ผิด
โอ้ โห
1,500,000 บาททำสถิติไปแล้วคือแพงที่สุดมันลูกละ800,000 บาทเท่าที่อยู่ในความจด้จำน่ะ
โอ โอ้นี่แพงทะลุเกินกว่า200,000 กว่าบาทเป็น1.5 ล้านเลยนะ
ถูกต้องผู้ที่ประมูลได้ต้องบอกเลยว่ากระเป๋าหนักจริงๆนะคุณทวีศักดิ์สุทินนะท่านเป็นประธานแล้วก็คณะกรรมการบริษัทศักดิ์สยามอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ค่ะ โอ้มา
แล้วก็ดร.ชัยวัฒน์จำนวนการท่านเป็นประธานบริหารบริษัท THG Intercard KPN Intercard นั่นเอง
accent สุดยอดมากเลยอะค่ะพี่ดอยคะ
ขอบคุณมากพี่ตั้งใจมากเลยนะเอามีอะไรต่อคะน้อง
โอ้เขาบอกว่ามีการนำทุเรียนเนี่ยนะพี่ดอยคะคัดพิเศษเน้นๆเลยนะใครชอบหมอนทองอ่ะ
เอาหมอนทองพี่ชอบ
โอ้นี่ก็ชอบ
ยังไง
ก้านยาวก็ชอบเหมือนกัน
กี่ลูก
8 ลูกนะรวมๆกันแล้วเนี่ยจากสวนชื่อดังต่างๆที่จังหวัดนนทบุรีนั่นแหละเขาไปเฟ้นหามาเลยนะแล้วก็นำมาประมูลในงานนี้
ค่ะ
รายได้ทั้งหมดคุณผู้ชมคะจะนำไปจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ทีนี้ก็ไปมอบให้โรงพยาบาลด้วย
ตั้ง4โรงพยาบาลนะคุณผู้ชมต้องบ่อกนิดนึงสำหรับคนที่ไปประมูลมาเราจะได้บุญเยอะๆสถาบันโรคทรวงอกโรงพยาบาลชลประทานโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลไทรน้อยสถานสงเคราะห์อีก3แห่งยอดประมูลกันไป9ลูกหูเลขดีด้วยน้อง
ใช ใช่ โอ้ 9 ลูกราคาเท่าไหร่อ่ะพี่ดอย
4,500,000 บาท
โอ้
4,500,000 บาทค่ะคุณพระคุณผู้ชม
โอ้ my god สุดยอด
แต่ต้องบอกว่าทั้งหมดที่ดิฉันพูดไปจำนวนเนี่ยมันบุญ
ใช่ใช่
ทำบุญประมูลเอาไปทำบุญกับโรงพยาบาลพี่ตูนถนัดวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไปวิ่งใครสายทุเรียนชอบเยียวยา
นี่ ไปสายทุเรียน
ใครถนัดสายไหนแบบทำบุญได้หมด
ใช่หมอนทองก้านยาวนะโอ้โหปีนี้สุดๆจริงๆอ่ะพี่ดอย
คุณผู้ชมพูดปั๊บกลิ่นก็เริ่มมาแล้วอ่ะมาเดี๋ยวก่อนที่เราจะพักกัน
ไป